โบราณสถานในปราสาทเมืองสิงห์แบ่งออกได้เป็นสี่กลุ่ม โดยมีโบราณสถานหมายเลขหนึ่งเป็นหัวใจและขวัญของเมืองสิงห์ เนื่องจากตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางของเมือง เห็นได้จากที่ประตูเมืองทั้งสี่ทิศ มุ่งหน้าเป็นเส้นตรงเข้าสู่ตัวปราสาท มีปราสาทประธานอยู่ตรงกลาง ทางเข้าอยู่ทางทิศตะวันออก โดยผ่านทางพลับพลาจตุรมุข เข้าซุ้มประตูกำแพงแก้ว มีลานกว้างทอดยาวสู่ตัวปราสาท เป็นลานโล่งใช้สำหรับประกอบพิธีกรรม ขึ้นบันไดผ่านซุ้มโคปุระที่มีด้วยกันสี่ทิศ และเชื่อมต่อกันด้วยช่องทางเดิน มีหลังคาคลุมที่เรียกว่าระเบียงคด และมีบรรณาลัยเป็นอาคารขนาดเล็กติดกับระเบียงคด ไว้เก็บตำราหรือคัมภีร์ทางพุทธศาสนา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย